ใน อี พี นี้เราจะพาทุกคนไป one day trip กันที่จังหวัดระยอง ไปปล่อยใจชิลๆสบายๆกินขนมอร่อยที่คาเฟ่ขึ้นชื่อในอำเภอแกลง พร้อมกับโหลดโซเดียมฉ่ำๆที่ร้านส้มตำสุดแซ่บ ลิ้มรสซีฟู้ดพื้นถิ่นรสชาติดี สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดต้นตำรับ และปิดท้ายด้วยการไปชมพระอาทิตย์ตกแบบฮิวใจ ซึ่งทริปนี้นำโดยไกด์สาวดาวบ้านเพ ไปกันค่ะ
Start recording.
Stop stop ก็ได้
Stop recording.
เอา
มันไม่หยุด
สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Follow My Soul นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเพ ระยองมาหาพี่สาว วันนี้ก็คือเป็น one day trip เนอะไม่มีอะไรมาก no plan ก็คือว่าให้สาวบ้านเพ พาเราแบบไปหาของกินอร่อยๆ แบบ local แล้วก็ไปคาเฟ่ต่างๆ เอ่ยใด นี่ ตอนนี้กำลังแบบอยู่หน้าบ้านนะคะ ของแบบสาวสวยบ้านเพค่ะ มาแล้วค่ะ
แรงมาก
มาแล้วค่ะ เขามาแล้วค่ะ
แรงมาก
คนนี้เลยค่ะ คนนี้เลยนะคะ ที่เป็นดาวบ้านเพอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
จริงๆ ประเทศเขาอ่ะ ก็จะแบบ
สวัสดีค่ะ ไม่มีค่ะ
เออ
ไม่มี taste ค่ะ แก่แล้วค่ะ ยังไงก็ได้ค่ะ
อุ๊ย
ล้อเล่นล้อเล่น
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนอุ๊ย ตอนแรกอะดูเหมือนเรียบร้อยอะ แล้วทำไมเปิดมาข้างในเป็นแบบเซ็กซี่ขนาดนั้นอะ
มันร้อนเปล่าเจ๊มันร้อน
ร้อน อ่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนบ้าง
วันนี้เหรอคะ
เดี๋ยว no plan นั่นแหละ
อ้าว
อย่างที่บอก
รถหนูจอดไหนอะ
จอดตรงนู้นเลย
อ๋อจริงเหรอ
ก็คือ no plan นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยเอ็นหอยย่างป้าวันดีก่อนค่ะ
เป็นหอยป้าวันดี
อยู่หน้าบ้านของสาวสวยบ้านเพค่ะ
อุ้ยสีพิกัดบ้านฉันหมดแล้วอะ
ไป
ไปแล้วเขา
นี่นะคะ เอ็นหอยย่างตลาดบ้านเพ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือที่สุดแล้ว เพราะว่า
อ่ะพี่พีทอะไรบ้าง
พอตำเองจิ้มซีฟู้ดนะคะ
นี่ ซูมไปเลยจ้ะ
นี่คนน่าทานมาก สวยทุกวันเลยค่ะคนเนี้ย จะบอกว่าร้านนี้ที่น้องบิวกินมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้องบิวกินเนาะ
แต่ว่าป้าวันดีไม่รู้ว่า <laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวสั่งก่อนนะ คือแบบที่ร้อนๆเลย ขอหนึ่งตอนนี้
พี่พีทน่ะในน้ำจิ้มซีฟู้ดอะหนูหยิบไปได้เลย
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย คือเขาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราแล้วเราก็เอาขึ้นมาทานได้เลยนะคะ
ใช่ หน้าร้านร้อน
ร้อนๆเลย มาแบบหิวๆเลยนี่
ๆ
ทุกคน
เลย
อือหือ
คือมองตามสีนี้กับสีเหลืองมาค่ะมองห้าสีจะต้องไปเดินซื้อต้องไปเดินดูข้างในค่ะ
อร่อยเกิน
อยู่หรอกแค่นึงตัวละห้าสิบเนี่ยเบียร์ได้ด้วย
อือหือ อร่อยมาก
บอกแม่แล้วแม่ซื้อมา
นี่ค่ะซื้อติดไปด้วย
หนูอยากกินปีกหมึกไหม
สาวบ้านเพเลี้ยงค่ะ
เอาไหม อยากปีกไหม หรือว่าเอาแค่นี้ก่อน
ลองก็ได้นะหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งก็ได้
เอาปีกไปไม้นึงค่ะ เอ้า แล้วทำไมฉันพูดไม่ได้ Start recording
stop stop ก็ได้
Stop recording
เอา
มันไม่หยุด
กล้องไม่ฟังอ่ะ
คืองี้นะคะมีปัญหาเล็กน้อย
กดเอาละกันอ่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน
วันนี้จะไปไหนยังไง
วันนี้ก็คือจะพา เออเขาเรียกว่าอะไรอะคะ น้องพีชเนาะเอ่อช่องอะไรนะ ชื่อช่องอะไรนะ
Follow my soul
Follow my soul นะคะทำไมไม่ตั้งชื่อตัวเองวะ
อ๋อ
ก็คือจะพาตอนนี้ก็คือ
<laughs> ก็ก็ก็คิดอยู่ว่าจะเปลี่ยน
ก็คือคุณพีชนะคะ ไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มาแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วเราก็ไปทานเอ็นหอยมาแล้ว
สวัสดีปีใหม่
เอ็นหอยย่างป้าวันดีนะคะ
ปีใหม่ไทย
น้ำจิ้มรสเด็ดมากอันมองอันไหนอะอันอันนี้หรอมอง
ใช่ใช่
ค่ะตาลอยไปพักหนึ่ง
แล้วก็คือตรงยาวออกไปถูกไหม
อ่ะแล้วก็ตรงยาวไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปกินเอ่อก๋วยเตี๋ยวพระสังต่อนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟโบราณนะคะ เสร็จแล้วก็
เออ ก็
ไปคาเฟ่กุบกิบแต่ว่าเป็นคาเฟ่แบบ สไตล์แบบ homemade เป็นคาเฟ่สไตล์ homemade อาหารหรือว่าขนมหรือของว่างนะคะเดี๋ยวจะรอดูว่าพี่เขาจะทานอะไรนะคะวันนี้
ใช่ เราเดินทางมาไกลมากเลยนะคะ ตอนนี้จากบ้านสาวบ้านเพเพื่อที่จะมาอนามัย ประมาณ สองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ
ไกลเกิน
นี่ค่ะ จอดรถหน้าอนามัยบ้านเพนะคะ แล้วก็ทะลุเข้ามา เดินทะลุเข้ามานะคะ แล้วก็จะแบบเป็นซอยแบบเล็กๆแบบเนี้ยที่
มึงแบบมันจะเจอ
พอเดินออกไปนะ พอเดินออกไปตรงหน้าซอยนะแบบเฮ้ยมีแต่ของอร่อย
มันจะ work มันเป็น work ของอร่อยเลยค่ะ มีทั้งก๋วยจั๊บเจ้าดังนะคะ
เออ อืม
เจ้าเก่าโบราณแล้วก็
อุ้ยวันนี้ก๋วยจั๊บปิด
วายแรงมาก
แต่ก๋วยเตี๋ยว
อุ๊ย เรา
ก๋วยเตี๋ยวเปิดไหม อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ยเปิดเปิดิ
อุ้ยเป ด
อุ๊ยแต่ว่ายังไม่เปิดอ่ะเจ๊
อ้าว
ยังไม่เปิดใช่ไหมคะ อ๋อวันนี้ปิดวายพีท
อุ้ย อดกินน่ะ อดกินน่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราไปเจ๊จับ
วันนี้คือก๋วยเตี๋ยวปิดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปิดเราหนึ่งนะคะ
เฮ้ยทำไมปิดอ่ะ แรงมากปิดหมดเลยอ่ะ
วันนี้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดก็กล้วยยังไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขายกล้วยค่ะ ไม่ขายกล้วยค่ะ วันนี้ทุกคนไม่ขายนะคะ ทุกคนคะอย่ามาวันอังคารนะคะ
คือปกติอะเขาเปิดแต่ว่า
วันนี้เขาปิดค่ะ
วันนี้คุณพีชมาเขาปิดแล้วปิดทั้งสองร้าน
เขาปิดใส่ฉันเขาบอกว่าล่วงหน้าไปกินเจ๊จักเลย
ปกติเขาจะ เออแรงมากอะไม่เอาหรือไม่งั้นก็คืออ่ะกรุบกริบอันนี้บนรถไปก่อนใช่ไหมเราไปชิมก่อนไหมหรือจะไปเจ๊จักก่อนเลยเจ๊จักก่อนเลยไหมล่ะ
ก็ยังไงก็ได้อ่ะ
ตอนนี้มันสิบโมงครึ่งแล้วนะ
เออ
พอไหมเจ๊จักเลยแล้วก็ไปชิมแล้วค่อยไปทะเลเอออ่ะโอเค
ก็เลย ทีเดียวเลยแล้วก็ชิมแล้วก็อะไรต่อ เห็นไหมล่ะเป็น
อุ้ย
plan ที่แบบ no plan แล้วคือด้วยความที่เหมือนแบบ
อุ้ยเอ็นดูอ่ะ
ไม่ถามแล้วก็
มึงเอ็นดูมากเลยอ่ะพีท
อันนี้ก็คือไม่ได้เหมือนแบบว่า แบบเออพี่ลุง
ไม่แล้วฉันอะ
ช่วย ช่วยดูก่อนว่าเปิดหรือไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
เออแล้วฉันก็ไม่ถามเพราะฉันไม่คิดว่าเขาจะหยุดวันนี้
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าจอดรถแป๊บเดียว คือแป๊บเดียวของจริง แป๊บของจริงค่ะ
พีทนอนนี่เลยมึง มันจะเป็น feel บ้านสวนหนู
ยังไงส้มตำจำรุงอยู่ยังไงอ่ะ
ส้มตำจำรุงนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาผ่านป้ายใช่ไหมคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับทาง
ถือแล้วค่ะถือ นี่ไง
สวนทุเรียน
เราจอดข้างหน้านี่ได้เลยใช่ไหม
นะคะ ลักษณะ feel ข้างทางจะเหมือนวิมานหนามเล็กน้อยสักพักหนึ่งก็คือจะถึงส้มตำจำรุง
เออ วิมานหนามเลยค่ะ ไม่เหมือนค่ะมี
ใช่ค่ะก็คือวิมานหนามนะคะหมู
บอก
นะคะพอถึงปุ๊บก็คือเนี่ยค่ะส้มตำจำรุงอยู่ข้างหน้าละ
เราจะ
หิวละ
เดี๋ยวก่อนตรงนี้เราต้องเข้าจอดตรง
เราไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ
ร้านส้มตำจำรุงเนี่ยก็จะเป็นร้านส้มตำที่ขึ้นชื่อในจังหวัดระยองอีกหนึ่งร้านเลยทุกคน อยู่ที่บ้านจำรุงอำเภอแกลง บรรยากาศของร้านเนี่ยก็จะโปร่งโล่งสบาย แล้วก็อยู่ในสวนทุเรียนนะ อันนี้เป็นเมนูที่เราเนี่ยได้ออเดอร์กันมา อันนี้กุ้งต้มน้ำปลาโบราณ กุ้งตัวโตมาก และด้านนี้ก็คือตำทุเรียนมีเฉพาะฤดูกาลนี้ ผักให้ฟรี มีไก่ย่าง ยำมาม่า แล้วก็ส้มตำปลาร้า เราเนี่ยเริ่มด้วยตำทุเรียนเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นตำที่เป็น signature ของที่นี่ ก็คือจะมีในช่วงของหน้าที่ทุเรียนออก เป็นสไตล์ของแบบตำไทย รสชาติกำลังดีเลยนะทุกคน ปกติเราไม่กินทุเรียนแต่อันนี้กินได้ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่น ต่อมาด้วยตำปลาร้ากุ้งสดกุ้งสุก อันนี้ปลาร้าของเขาก็จะมีความนัวมาก แล้วก็รสชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆเลยแซ่บ ต่อด้วยยำมาม่าตอนแรกอะเราเห็นว่ามันแห้งๆใช่ไหม เราก็เอ๊ะมันจะยังไง แต่พอกินเข้าไปแล้วมันแบบดีมากๆ รสชาติกลมกล่อมสุดๆ แล้วก็ต้องปรบมือให้กุ้งให้หมึกที่ใส่มามันสดมากทุกคน ต่อมาด้านนี้ก็จะเป็นไก่ย่าง ซึ่งรสชาติเนี่ยก็จะหมักซอสประมาณซอสถั่วเหลือง น้ำมันหอยต่างๆ ซึ่งหมักออกมาได้กำลังดี แล้วก็เขาย่างออกมานะ หนังค่อนข้างที่จะกรอบ และข้างในมันก็แบบจุยซี่ ทางร้านเนี่ยเขาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ทั่วไป แต่เราคิดว่ามันจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วมันต้องเลิศ เราก็เลย request ไปทางร้านก็น่ารักมาก ทำน้ำจิ้มแจ่วมาให้อีกด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยเราเพิ่งเคยลองกินครั้งแรกนะกับกุ้งต้มน้ำปลาโบราณ จะบอกว่ารสชาติมัน on point สุดๆ เปรี้ยวเค็ม หอมมะนาว สดทีก็คือโล่งเลยแล้วนี่กุ้งตัวใหญ่มากๆ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ recommend จะต้มยำต้มแซ่บต้มส้มก็ไม่เชิง เอาเป็นว่าทุกอย่างมันแบบรวมๆกันแล้วมันดีมากๆเลย เมนูนี้เนี่ยถ้าไปส้มตำจำรุงต้องสั่งนะทุกคน
ตอนนี้ก็กำลังจะไปคาเฟ่ชิม คาเฟ่ชิมก็อยู่ที่อำเภอแกลงเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จากจรุงเนี่ยตามแมปก็ประมาณเกือบสิบกิโลได้ อ่ะ มาจัดอันดับหน่อยที่จรุงค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนคนถือกล้องหน่อยนะคะอันนี้ขับรถอยู่
จ่ายอันดับที่สลุงเหรอคะ
เออ จำรุง
จำลง
จำรุง
อันนี้พามาจริงปะเนี่ย
ทั้งหมด
จ่ายอันดับทั้งหมดเลยนะ
สำหรับรุงก่อน
สำหรับลุงให้กุ้งต้มน้ำปลาโบราณหนึ่ง
อืม
เอ่อส้มตำกุ้งสดกุ้งสุก
ปลาร้า อืม
ปลาร้าสองแล้วก็ยำมาม่าสามไก่ย่างสี่แล้วก็ตำทุเรียนห้าซึ่งจริงๆอ่ะตำทุเรียนไม่ใช่ไม่อร่อยนะคะแต่ว่ามันอร่อยแต่ว่าคือลุงเป็นคนไม่กินตำไทยที่
มันเผ็ด ใส่ถั่ว
แล้วก็อาหารกระเด็นต่างๆที่ใส่ถั่วลิสงก็เลยอาจจะถูกจริตนิดหน่อยพอแต่ว่าลองชิมทุเรียนแล้วทุเรียนอร่อยจะบอกว่าตำทุเรียนไม่มีกลิ่นนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า
เออ อืม เออ เพราะว่าทุเรียนของเขาเป็นทุเรียนแบบห่ามๆเนาะที่แบบยังไม่มีกลิ่น เพราะว่าปกติอะพีชอะไม่ไม่ค่อยกินทุเรียนที่แบบสุกที่กลิ่นเยอะๆ แต่อันเนี้ยกินได้เพราะมันไม่มีกลิ่น
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งมาลองกันนะคะส่วนของคุณพีนค่ะ
เออ ของคุณพีชอันดับหนึ่งค่ะ กุ้งต้มน้ำปลาโบราณ อันดับที่สองยำมาม่า อันดับที่สามส้มตำปลาร้า อันดับที่สี่ไก่อบค่ะ แล้วก็อันดับที่ห้าตำทุเรียนเหมือนกัน ก็เหมือนคุณลุงเลยค่ะ เพราะว่าตำอ่าทุเรียนเนี่ยอาจจะแบบมันเป็นตำไทย ซึ่งเราอะชอบอะไรที่มันเป็นปลาร้านัวๆแซ่บๆไง
ใช่ไหมติดแซ่บติดโซเดียม
เออ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเทียบกับตำไทยที่อื่น อันนี้คือตำไทยที่อร่อยค่ะ
ใช่เป็นตำไทยที่หอม
แค่นั้นเลย ใช่
แล้วก็
กุ้งแห้งกรุบ
คือมันอย่างที่บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่อร่อยเพียงแต่ว่าเหมือนมันอาจจะไม่ใช่รสชาติที่ถูกจริตเราสักเท่าไหร่แต่ว่าในส่วนของ
ชอบ เออ
quality แล้วก็รสชาติคือต้องลองจริงๆค่ะ
อืม แล้วก็ที่สำคัญที่ร้านก็คือเขาน่ารักทุกคนเลย welcome
ใช่ น่ารักมากคือกินแบบเชื่อไหมคะว่าทุกเมนูอะค่ะเกลี้ยง
ใช่ ใช่
แบบมันแน่นมากแทบจะคลานออกจากร้านแล้วนะคะทางร้านก็ยังมีของมาเสิร์ฟเป็น complimentary ก็คือมีห่อเอ่อมีขนมครก
อืม
มาหนึ่งเป็นขนมครกโบราณอร่อยมากค่ะต้องชิมนะคะมันเป็นแบบ
แล้วก็ขนม
เป็นกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ขนุนค่ะขนุนหวานอร่อยมากสดมากค่ะ
อืม นะคะไว้มาลองกันนะคะจรุงค่ะ
คาเฟ่ชิมเนี่ยพี่สาวเราบอกว่าเป็นคาเฟ่แบบชื่อดังที่ระยองเลยนะ ซึ่งจะเป็นคนพื้นถิ่นหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มากันค่อนข้างเยอะเลย เพราะบรรยากาศของเขาเนี่ยดีสุดๆ และนอกเหนือจากนั้นนะเขาก็มีเครื่องดื่มที่แบบหลากหลายมาก อย่างเช่นมุมนี้อ่ะก็จะเป็นมุมของแบบมัทฉะโดยตรงเลย ซึ่งสายมัทฉะน่าจะถูกใจ แล้วก็มีของฝากขนมมากมายเลยมุมด้านนี้ ถัดมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มและกาแฟ ซึ่งเราเนี่ยออเดอร์เป็นอเมริกาโน่กาแฟของเขาเนี่ยรสชาติค่อนข้างดี และนี่ก็จะเป็นเมนูขนมหลากหลาย แล้วก็เป็นแบบ homemade เขาทำสดใหม่ในทุกๆวันนะ ใส่ของหวานใส่เค้กต้องชอบ และนี่บรรยากาศในร้านของเขาทุกคนก็คือมันจะแบบเป็น feel homey โปร่งโล่งสบาย มีทุเรียน ผลไม้ขึ้นชื่อประดับตกแต่งนิดนึงเนาะ ระหว่างที่รอเมนูก็ถ่ายรูปกันไป นี่เป็นเมนูที่พวกเราสั่ง
ขนมปังสังขยาคือรสมากเหมือนกัน ใช่ไหม
สังขยาเขาอร่อย
ใช่ไหม มันหวานน้อยแต่มันนัว
อืม อันนี้อร่อยมาก สังขยาหอมมากทุกคน อืม
ควรรส
เป็นแบบนี้เลยจะได้ไม่ต้องแตก
ใช่
อืม ตอนแรกมันแบบ มันเป็นไส้ใช่ป่ะแล้วคือมันปุด
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ
อ่า
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันปุดอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยต้องแบบทีเดียวเลยแบบ
อืมขอให้อร่อย
อร่อย อร่อย อันนี้อร่อยอ่ะ
คือมันจะค่อนข้าง healthy หน่อย
อันนี้เป็น Apple Crumble
หวานน้อย
เราข้างบนมันคืออะไร นมหรือว่าครีมชีสหรืออะไรอ่ะ
เป็นนม
นมเหรอ อืม
เนาะแล้วมัน
กรอบกรอบแล้วคือ
นัว
แอปเปิลอ่ะ เวลามันแบบ
โดนนม
โดนความร้อนอ่ะ มันจะมีความอมเปรี้ยว
เปรี้ยว เล็ก
ตัด แล้วก็มาเจออันนี้อืม
ๆใช่ค่ะ
อร่อย ตอนนี้กำลังจะไป standby ที่เขาแหลมหญ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจบด้วยชมพระอาทิตย์ตก
จะตรง
อื
sunset
ม sunset เขา unseen มาก ๆ นะที่เนี่ยเป็นแบบพื้นที่ที่แบบ เออ ถ้าต้องการพักผ่อนหย่อนใจแบบช่วงยามเย็นมาดูพระอาทิตย์ตกอ่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ recommend เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะสวยขนาดไหนสำหรับวันนี้แสงดีมาก ๆ ด้วยนะคะ Let's go ทุกคน
ป้ายป้ายยินดีต้อนรับข้างหน้าไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ตรงไปเลยนะเดี๋ยวมีลานจอดรถด้านบนแล้วก็เดินลงไปนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
พี่ระวังลิงผมด้วยนะ
เขาแหลมหญ้าแล้ว ตอนนี้ก็ต้องซื้อแบบต้องซื้อเป็นบัตรเข้าเนาะ
ขอบคุณค่ะ ซื้อเป็นบัตรค่ะ
ถ้าเอ่อคนละสี่สิบยานพาหนะสามสิบบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
ร้อยสิบบาท พี่เขาบอกว่าให้ระวังลิงด้วยอะ
ระวังลิง
ลิงมันแบบจะโหดมากไหมอะ
ขอบคุณค่ะ ก็อาจจะเป็น
อ่ะถือหน่อยอ่ะ
ก็อาจจะเป็น ก็ลิงอะค่ะ ลิงคือลิงอะ <laughs> มองกล้องตรงไหนอีกแล้ว มองตรงนี้
มองนี้ใช่ เราจะติดข้างบนไงเขาเห็นหน้าเรา
ก็โอเค
อืม
มองตัวเอง ก็โอเค
อืม
มองตัวเอง
ทุกคนคะก็คือพี่ที่แบบเขาดูแลอุทยานอ่ะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยระวังลิงเสมอๆอืม
ใช่ค่ะ มังคีเนาะ
เออ เมื่อกี้เขาคุยกันว่าเหมือนแบบลิงมันป่วนอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
ใช
แล้วคือเขาบอกว่าเวลาแบบเราถืออะไรมา
่
คือไม่ควรถืออะไรมาเยอะอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาแย่งเอาเข้าป่าไป
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เจอเจอลิงจะทำไงคะ
ก็มียาดมลิงจะดมไหมล่ะ
<chuckles> นี่นะคะ ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเหมือนจะมีรถบริการ แต่ว่าวันนี้เราต้องเอารถขึ้นมาจอดกันเอง
ก็ได้ อุ๊ย ตกใจนึกว่าลิงนั่งอยู่
ไม่ <chuckles> เดินไปแบบเฉยๆนะ วันนี้ก็ complete นะคะ เพราะว่าเราได้ดูพระอาทิตย์ตก เป็นครั้งแรกของคุณลุงนะคะ ที่ได้เขาบอกว่าเขาว่าดูพระอาทิตย์ตกบ่อย เพราะว่าบ้านอยู่ริมทะเลแต่ไม่เคยเห็นเหมือน
ใช่ แต่ไม่เคยนั่งดูที่เขาแบบลงไปในน้ำเลยอะค่ะ
เออ อ่า
ใช่ ซึ่ง ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นพระอาทิตย์ลงน้ำ
Complete มาก ก็คือว่าวันไหนถ้าแบบรู้สึกเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะฮีลใจด้วยแบบทะเลนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบแนะนำดีมากจริง
สวยมากจริงๆค่ะ มาถึงเราเลือก location นั่งได้เลย
ๆ เออ เนาะก็จับจองพื้นที่ได้
ใช่ เราก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ร้านที่เราคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นหลังอนามัยบ้านเพ หรือว่าจะเป็นส้มตำเจ๊จักรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว เจ๊จัก
ที่รวมพลกันปิดในวันนี้ที่เราตั้งใจมา
ใช่ ปิดใส่เนาะ
ใช่ เนาะแต่อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็คือดีเสมอ วันนี้เราก็ได้รู้จักแบบร้านใหม่
ค่ะ
รสชาติใหม่ที่แบบเออ
ใช
อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
่ เราก็จบได้สวยงามในวันนี้ค่ะ
เนาะ ค่ะ ก็ปิดทริป One Day Trip นะคะ ระยองโดยไกด์สาวระยองนะคะ เป็นไกด์สาวระยอง ไกด์สาวถ้ำนาคา ไกด์สาวทุกที่
เกลียด
ได้อย่างสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง
ผิด กดสับตะไคร้
กด Subscribe โอเคได้ช่อง
<laughs>
Follow My Soul นะคะ แล้วก็เดินทางต่อไปด้วยกัน จะบอกว่า plan ปีนี้เนี่ยยังมีอีกหลายทริป
ทั้งต่างประเทศและทั้งในประเทศค่ะ
แต่ ใช่ แต่ประเด็นคือมีเวลาตัดไหมอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วนะคะ <chuckles>
ใช่ทุกอย่างมันก็จะช้าๆหน่อย แต่ว่าสวยงามแน่นอน
ใช่ ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ปุ๊บ